ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ระยะนี้อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว เดือนหน้ามีเหตุการณ์สำคัญ คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา บวกกับเดือนนี้ที่บ้านเรา มีการนัดหมายชุมนุม เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย จากรัฐบาลประชาธิปไตย ก็เป็นเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นในโลก เพียงแต่ว่าถ้าท่านทั้งหลายรู้จักสังเกต ก็จะเห็นความไม่ปกติหลายประการ ที่เราไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปข้องเกี่ยวด้วย โดยเฉพาะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าประธานาธิบดีทรัมป์ในปัจจุบัน หรือว่าโจไบเดนเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งก็ตาม สงครามระหว่างอเมริกากับจีน ก็จะต้องมีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ถ้าหากว่าประธานาธิบดีทรัมป์เป็นฝ่ายชนะ สงครามก็เกิดขึ้นเร็ว ถ้าหากว่าโจไบเดนเป็นฝ่ายชนะ สงครามก็เกิดขึ้นช้าหน่อย เนื่องเพราะว่าทั้งสองฝ่าย ต่างก็ต้องการที่จะให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรดีกว่าการปลุกเร้าความเกลียดชัง ที่มีต่อประเทศจีนให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะใช้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นตัวปลุกระดมเพื่อสร้างความชอบธรรมในการทำสงคราม ซึ่งส่วนนี้เขาจะมีวิธีการอย่างไร ท่านทั้งหลายก็จะได้เห็นเอง แต่ส่วนที่อยากจะตักเตือนท่านทั้งหลายก็คือว่า ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านอยู่นอกบ้านหรือว่าไปไหนก็ตาม อย่าลืมพกวัตถุมงคลติดตัว โดยเฉพาะที่พระท่านบอกกล่าวเอาไว้ เป็นปีมาแล้วก็คือสมเด็จองค์ปฐมเนื้อเขียวเหล็กไหล ให้ภาวนาอิติปิโสสามห้อง 3 จบทุกวัน อธิษฐานขอบารมีพระ ให้ท่านช่วยสงเคราะห์ ขอให้ตัวเราและครอบครัวของเราอยู่รอดปลอดภัย โดยเฉพาะถ้ามีการใช้นิวเคลียร์ ซึ่งถ้าหากว่านิวเคลียร์ตกที่ประเทศจีน อย่างไรเสียไม่ช้าก็เร็วกัมมันตภาพรังสีต้องมาถึงบ้านเรา ซึ่งในส่วนนี้นั้น ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายสร้างกำลังใจไว้ล่วงหน้า ด้วยการกำหนดภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม ที่เราพกพาติดตัวอยู่ พร้อมกับภาวนา จนกระทั่งภาพของพระองค์ท่านปรากฏชัดเจนแจ่มใส แล้วก็น้อมลงมาครอบคลุมตัวเราหรือว่าที่อยู่ของเราเอาไว้ อย่างน้อยบารมีพระก็จะสงเคราะห์ ให้เรามีความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่ง แล้วแต่ความศรัทธามากน้อยของเราเอง แต่ถ้าหากว่าถึงเวลาภาวะสงครามเกิดขึ้นจริงๆ ท่านทั้งหลายเมื่อไม่มีที่พึ่ง ก็ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจ อยู่กับคุณพระรัตนตรัยอยู่แล้วด้วยความกลัวตายที่เป็นปกติของมนุษย์และสัตว์ทุกรูปทุกนาม ดังนั้นท่านทั้งหลายมีเวลาไม่มากถ้านับตามเวลาข้างบน เนื่องจากว่าเวลาข้างบนแม้เพียงเล็กน้อยข้างล่างก็ผ่านไปเป็นเดือนเป็นปี เวลาที่ท่านทั้งหลายมีน้อยในการที่จะจับภาพพระให้ชัดเจนแจ่มใส ยิ่งถ้าสามารถทรงเป็นกสิณ เต็มระดับ คือภาพพระนั้นสว่างเจิดจ้าเหมือนอย่างกับมองแสงตะวันยามเที่ยง สามารถขยายให้ใหญ่ได้ให้เล็กได้ แล้วอธิษฐานภาพพระนั้นครอบตัวเราหรือคนที่เรารักเอาไว้ หรือถ้าใครมีกำลังใจที่จะทำต่อ ก็เพิกภาพพระนั้นเสีย พิจารณาความว่างของอากาศแทน จนอารมณ์ใจมั่นคงเสมอกับตอนที่จับภาพพระอยู่ ท่านก็จะเข้าถึง สมาบัติที่ห้าคืออากาสานัญจายตนะฌาน ถ้าหากว่ายังรู้สึกว่าไม่พอ ไม่เต็มกับกำลังใจของเรา ก็กำหนดภาพพระให้ชัดเจนแจ่มใสใหม่ แล้วเพิกภาพพระนั้นเสีย กำหนดพินิจพิจารณาว่าแม้ว่าอากาศนี้จะกว้างขวางไร้ขอบเขต แต่ก็ยังกำหนดได้ด้วยความรู้สึกของเรา ดังนั้นก็ให้กำหนดความกว้างขวางยิ่งกว่าอากาศ ในความรู้สึกของเราคือวิญญาณ จนกระทั่งอารมณ์เสมอกับตอนที่เราจับภาพพระ ก็จะกลายเป็นสมาบัติที่6ที่เรียกว่าวิญญาณัญจายตนะฌาน ได้ยังรู้สึกว่าอยากไปต่ออีก ก็กำหนดภาพพระขึ้นมาให้ชัดเจนแจ่มใสสว่างไสวเต็มที่ แล้วเพิกภาพพระนั้นเสีย กำหนดเอาความไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อยหนึ่ง ก็คือไม่ยึดไม่เกาะอะไรเลยเป็นประมาณ จนกระทั่งอารมณ์ใจเสมอกับตอนที่เรากำหนดภาพพระอย่างเต็มที่นั้นแล้ว ท่านก็จะเข้าถึงสมาบัติที่7ที่เรียกว่าอากินจัญญายตนะฌาน ได้ยังคิดว่าจะไปต่ออีก เราก็กำหนดภาพพระขึ้นมาใหม่ เมื่อชัดเจนแจ่มใสเต็มที่แล้วก็เพิกภาพพระนั้นเสีย คราวนี้ก็กำหนดเอาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราและรอบข้าง ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะหิวจะกระหาย กระทบกระทั่งกับอารมณ์ใดๆ รู้สึกก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้สึก มีก็ทำเป็นเหมือนไม่มี ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ท่านก็จะเข้าถึงสมาบัติที่8ที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้กำลังของท่านก็จะมั่นคงยิ่งขึ้น สามารถที่จะอธิษฐาน บารมีพระช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ตัวเราและคนที่เรารัก ได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่ากำลังของสมาธิสมาบัติทรงตัวมากกว่าปกติที่เคยทำได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายต้องไม่ลืมกำหนดตอนท้ายว่า เราจะต้องตายแน่นอน ถ้าหากว่าตายลงไปเมื่อไหร่ เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไปแห่งเดียว แล้วก็กำหนดใจแน่นแน่วนิ่งอยู่กับอารมณ์พระนิพพาน หรืออยู่กับภาพพระในช่วงท้าย ตั้งใจว่าถ้าเราหมดอายุขัยตายลงไปก็ดี หรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายใดๆโดยเฉพาะภาวะสงครามที่เกิดขึ้นจนถึงแก่ชีวิตก็ตาม เราขอไปอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระนิพพานแห่งเดียว พยายามประคับประคองซักซ้อมรักษา อารมณ์ใจลักษณะนี้เอาไว้ทุกวันทุกวัน ท่านทั้งหลายก็จะได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีความปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ลำดับต่อไปก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ให้ทุกท่านค่อยๆคลายสมาธิออกมานะจ๊ะ ถ้าใครสมาธิลึกคลายออกมาเร็ว หัวใจจะเต้นผิดปกติ ขอให้รู้ว่านั่นเป็นอาการปกติของบุคคลที่คลายจากสมาธิ แต่ถ้าหากว่าออกมาช้าๆ ความผิดปกติก็จะไม่มี แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่กับการภาวนาและพิจารณาของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป